เตอร์เสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ทุกคนก็จะคิดไปที่ปูนซีเมนต์อมกรบ้าง
หรือหรือหินอ่อน
ใช่ครับ
ขึ้นมา
อ่าครับแต่ถ้าเกิดอันนี้ปุ๊บตีเป็นโครง
อืม เออ
แล้วก็เอานำไม้ของเราไปปิดทั้งหมดเลย
อ่า
นะครับอันนี้สังเกตดูครับข้างด้านหลังครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
มีการเจาะช่องไฟแล้วสวยมาก
อืม นะ
นะครับ
ฮะ
อันนี้เป็นที่ร้านค้า
เป็นที่ร้านอ๋อ
นะครับลักษณะคือแต่งให้ลูกค้าดูเลย
ฮะฮะ ฮะ
นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดมองไปด้านข้างเนี่ยจะเห็นโทนสีฟ้าๆ
ครับ
นะครับผมได้คุยกับ
ฮะ
สถาปนิกที่เป็นคนออกแบบนะครับ
ครับ
จำลองมาจากการอาบน้ำ
อืม
เป็นลักษณะเหมือนการอาบน้ำ
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
คือเขาจำลองว่าตรงนี้จะเป็นมีลักษณะคือของวางกระจุกกระจิกกระจิก
ฮะ
แต่อันนี้ครับเป็นลักษณะผมก็ถามเอ๊ะลักษณะช่องที่ยาวๆเนี่ย
ฮะ
ดีไซน์มาได้ยังไงเขาบอกว่าเหมือนกับการอาบน้ำ
ฮะ อ่า
สายแสงไฟก็คือสายน้ำ
อ่า
นะครับ
ฮะฮะ
ก็เป็นล็อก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 
แล้วก็เลือกไอ้ตัวกระเบื้อง ให้มันเป็นกระเบื้องที่เหมือนใช้ในห้องน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วคือเขาเอามาตกแต่งข้างนอก
เอามาตกแต่งครับ
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์สปาหรือเปล่าของสปาที่ไหนสักแห่งหนึ่งไหม หรือไม่หรือไม่เชิง
<laughs> อันนี้เป็นที่ร้านค้าเลยครับ
อ๋อเป็นร้านเลยเหรอฮะ
ครับอยู่ในกระบี่ครับ
อ๋อ
ครับอันนี้
นี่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 อยู่ในกระบี่นะอยู่ทางใต้
นะครับสวยงามมากครับ
ฮะฮะ
สถาปนิกหลายๆท่านหรือผู้ที่ออกแบบนะครับก็มาดูที่นี่เป็นไอเดียเยอะมาก
ครับ โอ้เหรอเหรอที่นี่เลยเนี่ยนะครับอ๋อเป็นร้านค้าเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อฮะฮะ
อันนี้มีหลายมุมมองผมถ่ายมาหลายภาพอันด้านนี้
อ๋อครับ
ครับ
ครับนี่ฮะ
นี่
นี่ที่เดียวกันป่ะฮะ
อีกที่เดียวกันครับอีกหนึ่งมุมครับอีกหนึ่งมุม
เอ้ ยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย
นะครับเราสังเกตดูครับจะมีโต๊ะม้านั่งทุกอย่างเป็นของคอนวูดหมด
อืม ฮะ ครับ
นะครับในซุ้มนี่ทั้งหมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งด้านข้างนะครับที่เราเห็นสันความหนา
ฮะ ฮะ
นะครับอันนี้เนี่ยลูกค้านำไม้ตกแต่งนะครับไปติด
ฮะ อืม
นะครับบังตานะครับแล้วก็ใช้ไม้ระแนงซอยเป็นช่วงเป็นช่วง
ครับ นั่นแน่
นะครับสวยงามครับ
ฮะ เออเหอ
นะครับ โชว์ความหนา
ฮะ
ครับสวยงาม
นี่เก๋ไก๋ฮะเก๋ไก๋เลยฮะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์แบบหลากหลายหน่อย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เล่นสีนิดนึง
ใช่ครับ
เล่นแสงอีกหน่อย
ครับ
นะฮะแต่ว่าทุกจุดสัมผัสเนี่ยเป็นคอนวูดหมด
ใช่ครับ
นะท่านก็นั่งกับเก้าอี้ที่เป็นคอนวูดเอามือเท้าไปบนโต๊ะที่เป็นคอนวูด
ครับ ทุกส่วนเป็นคอนวูดหมดเลย
อืม
ครับ
โอ้โห เก๋ไก๋นะเก๋ไก๋นะเออ
ครับสวยงามครับอันนี้
นี่ครับอันนี้อีกสักอันหนึ่ง
ครับ
อันนี้อันนี้ที่เดียวนี้ว่าคงไม่ใช่แล้วนะ
มันคงไม่ใช่ครับอันนี้ที่กรุงเทพเราเนี่ยครับอันนี้เป็นลักษณะงานนี้ตั้งแต่สมัยตอนเริ่มต้นกันแรกๆนะครับอันนี้เป็นที่ดาดฟ้าตึกนะครับเป็นร้านอาหาร
อ๋อ ครับ ครับ อ่า อ๋อ
นะครับเราเอาไม้ระแนงนะครับมาทำดัดโค้ง
ครับ ดัดโค้ง
ดัดโค้งครับ ดัดโค้ง
โอ้เหรอ
ครับ
โอ้เออใช่นี่นี่เนี่ยเออนี่มันเนี่ยมัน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 เห็นเห็นเออครับผมไม่ทันสังเกต
อันนี้ลักษณะเหมือนโค้งออกเนาะ ครับ เป็นลักษณะเหมือนโค้งออก
ฮะ
ครับ
เออแล้วเราโค้งได้ไม่หัก
แล้วก็ ไม่หักครับ
เฮ้ย
ครับ
เหรอ
ครับ เราสามารถเราเรียกว่าการให้ตัว
ครับ
นะครับคือลักษณะการใช้งานก็คือเราจะติดจากด้านล่างขึ้นไปสู่ด้านบน
ครับ
นะครับติดในรัศมีจำกัด
ครับ
นะครับอาไม่เกินสามเมตรติดได้สบายมาก
ฮะ
นะครับ
เหรอฮะ
ครับ
เอ้ย
อีกหนึ่งอารมณ์ครับ
สวยเลยฮะเนี่ยเอ้ยเอามาโค้งงอแบบนี้ได้เฉยเลย
ครับ ครับ
<laughs> แสดงว่า
ครับ
มันมีความเหนียวของมันอยู่ในตัวนะ
ใช่ครับ
เออนี่นี่นี่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมีฮะเดี๋ยวมีให้ดูอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าต้องพักกันอีกสักทีแล้วครับ สักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับกับคุณธวัชชัยผิวครามนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการบริการเทคนิคติดตั้ง
ครับ
ของคอนวูดนะครับเมื่อสักครู่นี้จบที่ที่ภาพนี้ก่อนไปพักโฆษณากัน
ครับ
แล้วผมก็อึ้งนิดนึงว่าเฮ้ยมันทำโค้ง
ครับ
เฮ้ยทำไมมันโค้งโค้งออกไปได้ขนาดนั้นนะครับเมื่อกี้ก็ถามย้ำกับคุณธวัชชัยคุณเอให้แน่ใจว่าคุณคุณเอมันโค้งได้ขนาดนั้นหรือแต่ว่าก็ความโค้งมันก็จะจะมี
เรื่องของการดัดโค้ง ครับ ครับ ได้ครับ รัศมีจำกัด
จำกัดหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับนะดูอีกทีครับดูอีกทีครับอันนี้คุณเอบอกว่าไปดูได้เลยอยู่ที่
ใช่ครับ ครับ ครับ
ชั้นบนของอาคาร
ครับ ใบหยก
ใบหยกนะครับโค้งแบบนี้เลยเอามือไปสัมผัสดูได้เลย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะโค้งนี้ได้จริง
ครับ
ดังนั้นที่ให้ท่านดูมาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องตั้งแบบแบบแนวแนวราบแนวตั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
แนวโค้งก็ได้
ใช่ครับ
นะฮะขอให้บอกมาครับเนรมิตให้ได้
ใช่ครับ
นี่นะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นแบบตัดโค้งนะครับดัดโค้งนะฮะหน้าสามนะครับไม้ระแนงอ่ะมาดูนี่ครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นลักษณะงานโชว์
ครับ
นะครับอันนี้ซึ่งเป็นด้านด้านหน้าบ้าน
ครับ อืม
นะครับอันนี้
ติดเลขที่บ้านเลยฮะ
ใช่ครับ อันนี้เนี่ยเราเราเรียกว่าไม้ฝา
อืม
นะครับ ไม้ฝาแล้วก็ตีซ้อนทับนะครับ
ครับ
ซึ่งออกมาแล้วเนี่ยเหมือนไม้เป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตดูครับ สองอันเนี่ยถ้าเกิดกล้องซูมเข้าไปใกล้จะเห็นเลยครับ
ฮะ ครับ
ว่าลายไม้เนี่ยเหมือนธรรมชาติมาก
ฮะ ครับ
นะครับ
อืมนี่ฮะมีมีเรียกว่ามีเอ่อ
ครับ
เอาเอามาเอามาให้กลมกลืนกับเอ่อเสาคอนกรีตอืม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วกลางคืนเนี่ยเขาเปิดไฟนี่สวยมาก
เหรอเหรออ๋อ
ครับสวยมากครับ
คือเปิดด้วย
ครับ
นี่นะครับอ่าฮะ
นี่
อันนี้คือ
นะครับ อันนี้เป็นโรงแรมครับที่สมุย
อ๋อ อ๋อ
นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดเลย
อ๋อครับ อืม
วันนี้เราคิดง่ายๆครับ
ฮะ
ลูกค้าเนี่ยนำไม้ระแนงมาหุ้มตัวอาคารทั้งหมดเลย พร้อมกับทำสีอีพ็อกซี่ทั้งหลัง
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าก็คือโรงแรมก่อนหน้านี้ครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
ผู้เอ่อผู้ที่ออกแบบอะครับเขาใช้ไม้ธรรมชาติ
ครับ อ่า
แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นเยอะแยะเลย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
นะครับคราวนี้ก็เลยมาใช้ของเรา
ครับ
นะครับ
แดดแรงๆนะฮะฝนหนักๆนะเพราะเพราะสมุยมันเป็นอย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับตอนบทมันแดดแดดมันก็แรง
ใช่ครับ
ฝนก็ฝนเยอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอเป็นไม้จริงเนี่ยเจอเข้าไปแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้เจ๋งยังไงก็ตามแต่เนี่ยสองปีก็ยุ่งละ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะใช้ไม้คอนวูดเอาระแนงคอนวูดมาทำ
ใช่ครับ อันนี้ถ้าเกิดที่นู่นเนี่ยถือว่าเป็นระดับอ่าเราเรียกว่าทุกคนรู้จักหมดเลยนะครับที่สมุยครับ
ที่นี่นะ โรงแรมนี้นะโอ้ฮะฮะ
ใช่ครับ สวยมาก
นี่นี่นะครับ
นะครับมีเขาเรียกอะไรนะเอ่อ
ฮะ
เอ่อดาราต่างประเทศก็มาพักที่นี่นะครับ
ฮะ โอ้โหนี่เลยนี่เลย
นะครับ
นะฮะอวดได้สบายมากเลยนะครับเนี่ยใช้อีพ็อกซี่สีไม้แดงทาเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับแล้วนี่ฮะ
อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้
ครับ
นะครับซึ่งเราสังเกตดูอันนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์
ฮะ
เป็นตู้คอนเทนเนอร์
จริงๆอ่ะ
ใช่ครับผู้ชายคนนี้เขากำลังทาสีอยู่เนี่ยครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์
<laughs> ตายดูไม่ออกเอาตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วเอาคอนวูดทับข้างนอกเนี่ยนะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
สวยครับ
แล้วนั่นก็คือก็เจาะเจาะผนังไอ้ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเพื่อจะทำประตูเลื่อนเข้า
ประตูใช่ครับ ใช่ครับ
ตายแล้วท่าน
นะครับอันนี้ก็ด้านหนึ่งก็ใช้ในเรื่องของ
ฮะ ฮะ
เอ่อเราเรียกว่าไม้ผนังบางใบ
ครับ
นะครับอีกด้านหนึ่งเราใช้ G series
ครับ
นะครับ จี ศูนย์ กับ จี หนึ่ง
ฮะ
ติดสลับกันไปนะครับก็สวยงามครับ
เอ้ยดูยังไงผมก็ดูไม่ออกว่ามันเป็นว่ามันเป็นคอนเทนเนอร์เนาะ
ครับ ครับ ถ้าเรามองข้างล่างไปตรงหัวมุมเสาครับจะเจอโบโบที่สำหรับในล็อกในเรื่องของรถตู้คอนเทนเนอร์ครับจะเห็นเป็นกลมๆอยู่ข้างล่าง
ครับ ฮะ อ่า อ่าล่างสุดเลยนะฮะเอาใต้ใต้เลขท่านผู้ชมเห็นเลขไอ้หกสิบสองอะไรนะไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ เอาละครับ
มองใต้ลงไปนิดนึงนะนั่นเลยนะครับ
มาครับ เป็นโบรับ
ครับผมนะฮะอ้าวนะฮะท่านผู้ชมฮะถ้าเผื่อยังไงก็ตามแต่นะครับก็ขอย้ำอีกทีว่าเราสัญญาที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
ครับ ครับ
นะฮะเนี่ยครับป้ายนี้ก็ปักติดอยู่อย่างมั่นคงถาวรอยู่ที่ออฟฟิศของเราที่สระบุรี
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะฮะก็นอกเหนือจากเว็บไซต์ที่อยากจะชวนให้ท่านเข้าไปดูคือ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท คอนวูด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้ว
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อกับเราได้นะครับโดยโทร หนึ่งเจ็ดสามสอง แล้วก็กดสี่
ครับ
นะครับขอพูดกับน้องปอ
ครับ <laughs> เขาครับ
<laughs> ไม่ไม่พูดกับใครก็ได้พูดผมผมพูดเล่น
ครับ
มีรูปเขาก็เลยแซว
ครับ
นะฮะนะครับก็สามารถที่จะรับทราบรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมรวมทั้งการติดต่อกับคุณธวัชชัย
ได้ครับ
นะฮะเพื่อที่จะที่สุดแล้วก็มีบริการติดตั้งกันต่อไป
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่างเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่หยุดเสาร์อาทิตย์แวะไป Home Pro Home อะไรนะ Homework นะครับจะไปรับหนังสือคอนวูดไว้เนี่ยก็จะดีมากเลย
Homework ครับ ได้เลย
นะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเขามีอะไรยังไงบ้างแบบนี้เนี่ยนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวก็เกิดจินตนาการต่อไปได้เลยนะฮะเอาละครับวันนี้เวลาของรายการ INSEE Insight หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณธวัชชัยผิวครามจากคอนวูดและผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ